อะไรก็ไม่รู้นู่นน่ะโลกเลย อ้าว กอย
ฮะ
ทำไรโลกเขาอีกนะ
เอา เด้งแล้วแตกจบสิครับ
เดี๋ยวแตกอีก
ฮะ
เดี๋ยวก็แตกอีก
นี่เสร็จแล้วดูดิ
นะ
เสร็จเรียบร้อย
รอไปเลย
นี่ดูเลยดูเลยเดี๋ยวพาไปดูรอบรถก่อน อันนี้เป็นไอ้หลงนะเป็นไอ้หลงห้าสองเจ็ด
แล้วเราคิด
ภาษีเดิมเป็นห้าสองเจ็ดไอ้หลง
เราก็ทำ
ใส่หัวเครื่องเกมซีรีส์เจ็ดร้อยชุดท้ายเป็นวิเตอร์ กระทะล้อชุบแบบลพบุรีเลย นี่ เดี๋ยวดูเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ออกไปลองรถเรียบร้อยแล้ว ถังสามหกสามสามหกนี่ สีชมพูกระเถอะ
หวานไหมจ๊ะ
นี่ทำแบบสีชมพู
นี่หวานเปล่า
จบเรียบร้อยที่เอ่ออำเภอปากช่อง เอ่อตำบลโป่งตะลอง เอ่อบ้านหนองส้มนะจบเรียบร้อยแล้วรถเสียเจมก็เสร็จเรียบร้อยเจมสั่งเจมสั่งได้กระเด้งหน้าหงายไปแล้ว ก็รอโอนเงินอยู่ตอนนี้ ตัวเจมสั่งไม่อยู่ไปช่วยน้ำท่วมที่ไหน
บอระบือ
สาคามสาคามก็เสร็จเรียบร้อย
ไปที่เขาอ่างแตกอ่ะ
นี่ ติ๊กเกอร์ติ๊กเดียวที่จะทำได้โทรบอกแล้ว มีหงายพึ่งอ่ะหงายพึ่งอันเนี้ยสับเด้งอ่ะ
อ่าคอมเมนต์คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
ฮะแล้ว ฮะ
คอมเมนต์มาของคมหน่อย
คอมเมนต์มาของคมเหรอ
อืม
คำคมแยะ ฮะ เอ่อคำคมเอาเป็นอะไรความรักอีกไหม
เปลี่ยนแนวมั้งดิ
เป็นแนว
อืม
เอาแบบรักสามเศร้าเหรอ
อืมประมาณนั้นเนี่ย
เอ่อสวยไม่จริงอย่าหยิ่งนะน้องสวยกว่าน้องพันสองก็มีไอเวน
อ้าวเรือ